Happy birthday to you.
Happy birthday อาจารย์นักดนตรีจบ
ไม่มีคนดักอะคนดัก Happy birthday Happy birthday
เอาอวยพรอวยพรอวยพรเร็ว
ในงานวันเกิดปีนี้คือกูไปเยี่ยวทีนี้ก็เอฟช่วยแกะเค้กหน่อยก็กูเพิ่งเยี่ยวมากูจะมากินน้ำก็คือให้กูมาถือ แล้วก็ขอวันเกิดปีนี้ก็ในฐานะ
ฐานะ
เพื่อนห้องด้วยกันก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน ไม่เคยอวยพรและขอประสบความสำเร็จในชีวิตทำอะไรก็ให้ออกมา อย่างที่คาดหวังไว้อ่ะ Happy birthday to you เอาทีเดียว
เอาที่ได้เป่าเลยเป่าไก่ฟิวอะเป่าไก่ฟิวอะ
แปรงฟันบ้างไหมพี่
เป่าเป่าไอ้ฟิวอะ
เทียนเป่าดับ
เป่านี่
เทียนเป่าไม่ดับเหรออ๋อดับ
อะไรไม่ดับ
นี่ดิ
เย้
ไม่ดับไม่ดับ
เป่าไม่ได้ให้มึงหรอก
อุ้ยเหม็นปากไอ้เหี้ย
อ่ะเอาเค้กมา